นะคะหนูจุ๋มนะคะก็นะไม่อยากจะไปเป็นภาระให้หมอนะก็พยายามดูแลรักษาตัวเองไม่ออกไปไหน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับหนูจุ๋มอีกแล้วค่ะ หนูจุ๋มจากช่อง JJ in the UK นะคะ ถ้าเผื่อใครเพิ่งเข้ามาเนี่ย และยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามให้หนูจุ๋มหน่อยนะคะ นะคะ ช่วงนี้นะคะ หนูจุ๋มก็นะคะ ต้องหยุดงานค่ะ เพราะว่ารัฐบาลนะคะ ประกาศ lockdown นะคะ หนูจุ๋มก็เลยนะคะ ตอนนี้ก็หยุดงานนะคะ นอนตีพุงที่บ้านกิน แล้วก็นอนอยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้เขาประกาศ lockdown น่าจะประมาณ สาม อาทิตย์นะคะ ก็ดูก่อนนะว่าหลังจาก สาม อาทิตย์แล้วนะคะ ยอดนะคะ ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่า coronavirus เนี่ย ยังเพิ่มขึ้นหรือว่าเท่าเดิมหรือน้อยลงนะคะ ก็ต้องดูประกาศอีกต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเราก็ต้องทำตามกฎเนาะ เพราะว่ารัฐบาลนะคะบอกว่าทุกคน you must stay home นะคะ อยู่ต้องอยู่บ้านนะคะ หนูจุ๋มก็เลยแบบโอเค โอเค โอเค อยู่บ้านกันนะคะ นะคะ หนูจุ๋มนะคะ ก็นะคะ ปิดร้านนะคะ หยุดงานตั้งแต่ก่อนที่รัฐบาลจะนะคะ จะประกาศ lockdown ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่างานของหนูจุ๋มเนี่ยนะคะ งานมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงเหมือนกันนะ เพราะว่ามันต้องเจอคนนี่นั่นนู่นหลายสิ่งหลายอย่างนะ เราก็เลยตัดสินใจนะคะ ที่จะปิดก่อนที่รัฐบาลนะคะ จะประกาศออกมาหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยคนที่แบบ นะคะ ไปเที่ยวอิตาลีนะ คนที่กลับมาจากอิตาลีเนี่ยติดค่อนข้างที่จะเยอะ หนูจุ๋มก็แบบเฮ้ย บางทีแบบลูกค้าที่ร้านอย่างเงี้ย เออ ไปเที่ยวอิตาลีมาไง เราก็ไม่รู้บางทีเขาไม่ได้บอกเรา เราก็แบบเฮ้ย มันมีความเสี่ยง เราไม่อยากโรงพยาบาล เพราะว่าถ้านอนโรงพยาบาลเนี่ยก็คือแบบไม่มีคนไปเยี่ยมนะคะ ญาติพี่น้องก็ไม่อยู่นะคะ ที่นี่ก็มีแค่พี่ลิงนะคะ พี่ลิงก็ไปเยี่ยมไม่ได้นะ เพราะเขาห้ามเยี่ยม แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าเผื่อเราอุบัติเหตุมาแบบว่าตาย อย่างเงี้ยนะ ก็คือฝังก็คือเขาก็เอาเราไปฝังเลย พี่ลิงไม่มีสิทธิ์แบบว่าฉันจะมาจัดงานรอพ่อแม่เธอมาฝังมาเผาอะไรเงี้ย คือไม่ได้ไง เราก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ นะคะ สำหรับ ยู เค นะคะ ยู เค นะ หนูจุ๋มก็บอกก่อนหน้านี้นะคะ ว่า ยู เค เนี่ยมีทั้งหมด สี่ ประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ สกอตแลนด์นะคะ เวลส์ แล้วก็ นอร์เทิร์นไอร์แลนด์นะคะ ก็คือรัฐบาลเนี่ยนะคะ ก็คือประกาศแบบปิด ยู เค นะคะ ปิด ยู เค แต่ว่า คือปิดในที่นี้ก็คือว่าธุรกิจที่ไม่จำเป็นนะคะ คือปิดให้หมดร้านอาหาร ร้านสปา ร้านขายเสื้อผ้าห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ย คือปิดให้หมดนะคะ จะเปิดแค่ตอนนี้นะคะ เปิดแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านยา ปั๊มน้ำมัน ธนาคารนะคะ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีไปรษณีย์นะคะ เพราะว่าก็คือคนก็ยังจะต้องส่งนั่นส่งนี่เนาะ แล้วก็บางทีคนก็อยากจะไปแบงก์เอาเงินสดไปเข้านะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยแบบรู้สึกว่าแบบนะ บางคนก็ยังใช้เงินสดอยู่ แต่ว่าส่วนมากที่นี่ก็ใช้เป็นแบบเดบิต เครดิต card เป็นบัตรอะไรเงี้ย เป็น contactless นะ เพราะว่าช่วงนี้นี่คือตั้งแต่ไวรัสเริ่มระบาดนี่คือคนจะไม่ค่อย ใช้เงินสดเลยนะ เพราะว่าเงินสดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสกปรก สกปรกนะคะ เพราะไม่รู้ว่าก่อนที่จะมาอยู่กับเราเนี่ย คือเงินเนี่ยมันไปอยู่กับใครมาบ้างนะทุกคน คือไม่รู้ว่าเงินมันติดโควิดมาแล้วหรือเปล่านะ หนูจุ๋มเนี่ย สองอาทิตย์ที่แล้วนะคือลูกค้าเนี่ยจ่ายที่ร้านนะคะจ่ายเป็นเงินสดหนูจุ๋มเนี่ยต้องเอานะคะเอาเดตตอเอาแอลกอฮอล์นะคะเช็ดเงินก่อนนะคะไม่กล้าจับนะทุกคนหลายๆนะคะหลายๆที่นะคะหลายๆบริษัทก็คือแบบจะต้องปิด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 ให้หมดนะคะยกเว้นที่หนูจุ๋มบอกมาอ่ามีโรงพยาบาลอีกที่นะคะก็คือโรงพยาบาลเนี่ยคือไม่ปิดเนาะเพราะว่านะก็อย่างว่าช่วงนี้แบบว่า
นะคะ
นะคนเยอะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ที่ ยู เค นี่ติดเยอะมากๆติดเยอะมากนะคะหนูจุ๋มดูล่าสุดน่าจะประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะณวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดเดือนมีนาคมนะคะปีสองพันยี่สิบนะคะติดไปประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะคะแล้วก็อัตราการเสียชีวิตเนี่ย นะคะมีทั้งหมดน่าจะประมาณพันกว่าคนได้แล้วนะช่วงนี้นะแล้วก็คนที่รอดจาก อาการนี้หายดีเป็นปกติแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าคนเองนะคือแบบอัตราการหายนี่น้อยมากๆเลยนะทุกคนนะคิดดูว่านะคะปกติเนี่ย ยู เค เนี่ยคือเป็นประเทศที่บอกว่าเฮ้ยมันรักษาฟรีอะไรฟรีก็จริงคนแบบว่าเขาเรียกอะไร ทุกชนชั้นนะคะอย่างเมืองไทยเงี้ยคือแบบเวลาเราป่วยเราเป็นอะไรเงี้ยเราไปหาหมอค่อนข้างที่จะง่ายนะแต่ว่าง่ายในที่นี้คือไปคลินิกไปโรงพยาบาลเอกชนแต่ว่าถ้าไปโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยหนูจุ๋มว่ามันก็ยังนานอยู่นะสำหรับเมืองไทยนะแต่ว่าที่นี่นะคือคุณต้องนัดเท่านั้นคุณถึงจะได้ไปแล้วก็ต้องอาการหนักเท่านั้นนะเพราะว่านะแบบ หลายๆคนเนี่ยหลายคนบอกมาแล้วก็ที่หนูจุ๋มได้รีเสิร์ชมานะคะเขาบอกว่า ยู เค เนี่ยคือแบบ โรงพยาบาลเนี่ยติดแบบอันดับที่บอกว่าไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อะคืออันดับแบบท้ายๆมากๆเลยนะแล้วก็อีกอย่างนึงคือหมอและพยาบาลเนี่ยคือแบบมีอัตราแบบที่น้อยมากถ้าเทียบกับยุโรปในประเทศอื่นๆนะคือต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยประมาณน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะทุกคนนะนะคะคิดดูนะว่าช่วงนี้คนติดเยอะนะคะเขาก็เลยต้องเปิดแบบอารมณ์แบบประมาณหอประชุม สี่พัน เตียงในลอนดอนนะคะก็นะเพราะว่าคิดว่าถ้าใครที่ติดในเขตอังกฤษนะคะก็ต้องส่งนะคะส่งผู้ป่วยนะคะไปไว้ที่นั่นนะเพราะว่านะคงไม่แยกแบบเป็นตามโรงพยาบาลยิบย่อยอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างที่จะยากนะแล้วก็หมอที่เกี่ยวกับด้านนี้หนูจุ๋มว่ามันต้อง train อะมันต้อง train นะคะเขาเลยคงต้องส่งนะคะไปที่นะคะไปที่ศูนย์นะคะของคนที่ติดโควิดซึ่งตอนนี้เนี่ย เขากำลังทำอยู่นะเมื่อ สองสาม วันก่อนข่าวออกมารู้สึกว่าเขาจะทำประมาณ สี่พัน เตียงนะทุกคนนะ นะคะก็หลายๆเคสนะคะไม่ว่าจะเป็นเคสผ่าตัดนะคะที่ไม่ได้เร่งด่วนมากเคสแบบมะเร็งเงี้ยบางคนจะต้องทำคีโมคิดดูว่าจะต้องเลื่อนออกไปนะคะเพราะว่าจะต้องรับผู้ป่วยที่นะคะติดเชื้อโควิดก่อนนะทุกคนนะ นะคะเพราะว่านะหนูจุ๋มก็คิดว่านะเหตุผลนะคะที่ ยู เค นี่ติดค่อนข้างเยอะเพราะว่านะหนูจุ๋มว่า รัฐบาลเนี่ยเขา lockdown ค่อนข้างที่จะช้าไปสัก สองอาทิตย์นะในเมื่อแบบเขาเรียกอะไรประเทศในยุโรปประเทศอื่นเนี่ยคือเขานะคะ ยกเลิกนะคะ การแข่งขันฟุตบอลคอนเสิร์ตนี่นั่นนู่นละสองอาทิตย์ก่อนที่ ยู เค จะ lockdown แต่ ยู เค ยังแบบลันล้ามีไปดูคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็เมืองที่หนูจุ๋มอยู่นะคะ อีดินบะระนะคะ ก็เมื่อก่อนอาทิตย์ที่แล้ว สองอาทิตย์ก่อนนะเออประมาณเนี้ยหนูจุ๋มเคยทำวิดีโอก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่ดูเข้าไปดูนะทุกคนนะนะคะ คือยังวันที่แปดรู้สึกวันที่แปดนะ วันที่แปดมีนาคมเนี่ยเพิ่งจะ เขาเรียกอะไรอะเพิ่งจะมีฟุตบอลนะคะ แข่งกันนะ แล้วก็วันที่เก้าเนี่ยมีรักบี้นะคะ รักบี้สัญชาติสกอตแลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสนะทุกคน เนี่ยอารมณ์เหมือนกันอารมณ์เดียวกันเลยนะที่ติดเนี่ยหนูจุ๋มว่าเพราะว่าฝรั่งเศสอิตาลีสเปนอัง ยู เค เนี่ยอังกฤษ ยู เค นะคะ แล้วก็อิตาลีเนี่ยคือแบบอยู่ในระดับแบบ top top เลยนะ อย่างเช่นนะคะหนูจุ๋มดูข่าวคนที่สเปนเนี่ยติดเพราะว่าอะไร ติดเพราะว่าก่อนหน้านี้นะแห่ขโยงนะคะ ไปดูฟุตบอลที่อิตาลีนะทุกคนก็เลยเนี่ยรู้สึกว่าไปดูฟุตบอลแล้วกลับมาประเทศตัวเองแล้วติดแล้วคนไปดูฟุตบอลเท่าไหร่ล่ะ เออเนี่ยก็กระจายกันไปติดแบบหลากหลายหมื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็นะอัตราการติดของฝรั่งเศสนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันหนูจุ๋มก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นพวกแบบคนฝรั่งเศสที่ก่อนหน้านี้นะคะ ที่มานะคะมาดูรักบี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็โอ้ยมาดูกันเป็นหมื่นเลยนะทุกคนมาดูกันเป็นหมื่นเลยหนูจุ๋มคิดว่าตอนนั้นเฮ้ยมันต้องมีใครเป็นแล้วก็มีต้องมีเชื้อฝังอยู่ถึงแม้ว่าไม่ได้ไอไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีใครเป็นนะคะ ก็ณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีออกข่าวนะว่าคนที่ไปดูรักบี้เนี่ยเป็นแฟนรักบี้เสียชีวิตจากโควิดก็มีนะทุกคนหนูจุ๋มว่าแล้วว่าแล้วนะหนูจุ๋มก็คิดว่านะคะแล้วก็ฝรั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งเฉยนะทุกคนนิ่งเฉยมากๆเลยนะจากนะคะจากโควิดนะเขาคิดว่าเฮ้ยมันก็เป็นไวรัสโคโรนามันมีอยู่แล้วใช่เชื้อโคโรนาเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็นนะสายพันธุ์ใหม่ที่มันยังไม่ได้มีวัคซีนในการควบคุมนะคะสายวันใหม่สายวันใหม่สายพันธุ์ใหม่นะคะเขาก็เลยเรียกโคโรนานะคะ Covid สิบเก้า นั่นเองนะคะก็นะแต่ตอนนี้หลายคนนะคะคงนะคะตระหนักถึงความรุนแรงของมันหลายคนแบบอืมไม่โอเคไม่โอเคเนี่ยไม่ได้ออกจากบ้านนี่นะนุ่นดูยอดสิดูยอดดูยอดตอนนี้นะถ้าไม่อยากแบบโหให้มันแบบร้ายแรงถึงขั้นอิตาลีนะอยู่บ้านเลยนะทุกคนนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะหนูจุ๋มก็นะคะอยู่บ้านนะ อยู่บ้านเข้าใจอารมณ์แบบสัตว์ที่โดนขังในสวนสัตว์เลยนะแต่เรายังแบบว่าเออออกไปได้บ้างซื้อกับข้าวได้บ้างแต่คือพยายามออกบ้านแค่ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์พอนะเพราะว่าข้างนอกนี่เราก็ไม่รู้นะ ถึงไม่ใช่แบบซูเปอร์มาร์เก็ตก็ช่างเถอะนะเพียงแค่แบบเดินนะคะระหว่างทางเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแบบใครมันจะบ้วนน้ำลายลงแบบลงพื้นหรืออะไรเงี้ยบางทีฝรั่งบางคนมันก็บ้าถึงแม้ว่ามันไม่บ้าอย่างเงี้ยไม่มีโรคนะ ก็มีนะฝรั่งที่แบบว่าฝรั่งที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะดงผู้ดีแต่คนนิสัยไม่ดีมันก็มีนะทุกคนแบบบางคนนี่แบบโหทั้งเสลดขักทุยขักทุยอย่างเงี้ยมีแล้วรองเท้าเราอ่ะเดินบนไอ้นี่ใช่ไหมเดินบนถนนแล้วมันไปเหยียบมาอย่างงี้นะทุกคนนะเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะติดมาแล้วเปล่าเผื่อเราแบบเอ้ยเอามือไปถอดรองเท้าติดมาหรือ แม้แต่การที่เรานะคะไปซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันนะคะการไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเนี่ยไอ้โดยเนี่ยตัวดีเลยฝรั่งที่เนี่ยไม่ใส่นะมันไม่ยอมใส่หน้ากากนะมันหาว่าคนที่ใส่หน้ากากเนี่ยคือคนที่ป่วยนะซึ่ง ซึ่งบางทีนะคะเราก็ไม่ได้ป่วยนะคือเราไม่ได้ป่วยแต่เราใส่หน้ากากเพื่อที่เวลาเราไอเราจามเราไม่อยากจะให้มันกระเด็นไปโดนคนอื่นอย่างเงี้ย แต่เขาอะคิดว่าคนที่ใส่คือคนที่ป่วยแต่ก็ต้องเข้าใจนะบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยแบบไอคนที่ไม่ใส่เนี่ย มันไอมันจามมาใส่เราเงี้ยถ้าเราไม่ใส่มันอาจจะเข้าจมูกเข้าปากเข้าตาเราได้เออนะนอกจากที่บอกว่าเราจะต้องป้องกันตัวเองเนี่ยเราก็ต้อง ป้องกันคนอื่นด้วยนะคือเขาเนี่ยไม่คิดข้อนี้นะไม่คิดข้อนี้แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนใจกันหรือยังนะทุกคนนะ นะคะอีกอย่างนึงนะ ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแพร่เชื้อได้ดีมากนะตอนนี้นะเพราะว่าทุกที่นะคะตอนนี้ร้านอาหารร้านสปาโรงหนัง ร้านซักผ้านะคะทุกสิ่งอย่างคือปิดหมดนะทุกคนปิดหมดยกเว้นที่หนูจุ๋มบอกข้างต้นนะคะร้านขายยาซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่ายังต้องขายของอยู่นะเพราะว่าคนจะต้องไปซื้ออาหารมาไว้กินนะทุกคน ร้านขายยาร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะไปรษณีย์นะคะเพราะว่าบางทีก็ต้องส่งของเนาะแล้วก็นะคะปั๊มน้ำมันคนก็ยังมีการเดินทางอยู่นิดนึงนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เขายังควบคุมเพราะว่ามันก็จะมีแบบหมอพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็อาจจะต้องเติมน้ำมันนะคะไปรับผู้ป่วยนี่นั่นนู่นก็ว่าไปตำรวจอย่างนี้นะคะที่ยังจะต้องใช้แบบพวกพาหนะเราก็ยังต้องใช้น้ำมันนะคะแล้วก็นะ นะ รู้สึกว่าน่าจะมีธนาคารอีกที่หนึ่งนะคะเออก็ยังเปิดอยู่นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิดเยอะเหมือนเดิมเปิดนิดนึงนะเปิดนิดนึงลดจำนวนพนักงานแล้วก็เปิดแบบพอที่แบบคนได้ไปใช้บริการแต่ว่าแบบไม่ได้เปิดแบบเหมือนแต่ก่อนเลยนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นหรือไม่เป็นแล้วบางทีอ่ะเราก็ต้องไปซื้อกับข้าวใช่ไหมแต่ว่าหนูจุ๋มเนี่ยโชคดีอย่างนึงเพราะว่าเพื่อนที่อยู่จีนนะคะเพื่อนที่อยู่จีนแล้วก็เพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยช่วงที่มันระบาดในญี่ปุ่นที่จีนแล้วก็มันเริ่มจะมีติดใน
อะไรเงี้ย
ยู เค ตอนนั้นน่าจะประมาณคนสองคนแล้วเพื่อนบอกว่า เฮ้ย ต้องรีบนะเพราะว่าเชื้อมันจะเร็วมากแกเริ่มนะคะ แกเริ่มแบบไปซื้ออาหารกักตุนไว้เลยนะแกรีบเลยนะถ้าแกไม่อยากออกไปแย่งกับคนอื่นแล้วก็ไปติดเชื้อมาแกรีบเลยนะหนูจุ๋มก็เลยโหช่วงนั้นนี่แบบ สองสาม อาทิตย์ก่อนที่เขาจะ lockdown นะคะหนูจุ๋มเนี่ยไปซื้อกับข้าวตุนไว้นะซื้อเนื้อซื้อหมูซื้อไก่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยซื้อตุนไว้นะไม่งั้นตอนนี้หนูจุ๋มก็คงจะต้องนะคะไปต่อคิวข้างนอกแล้วไปซื้ออาหารนะก็มีนะคะเมื่อวานนี้หนูจุ๋มก็ไปเหมือนกันไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็นะซูเปอร์มาร์เก็ตปกตินะใครจะเข้าไปซื้อก็ได้นะคะก็
นะคะ
แต่ว่าเมื่อวานหนูจุ๋มไปเพราะว่าอาหารน้องหมาหมดนะคะ อาหารน้องหมาจิ้งจอกของหนูจุ๋มเนี่ยหมดนะคะ ต้องไปซื้ออาหารให้เขานะคะ ก็เลยนะจำเป็นจะต้องไปนะคะ แต่ว่าคือที่มันต่างไปจากแต่ก่อนมากๆ ก็คือว่าปกติเนี่ยเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ เราก็เดินซื้อเข้าได้ซื้อเข้าไปได้เลยนะ เข้าไปซื้อได้อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้นะคะไม่ได้นะ เขาจะดูนะคะว่าถ้ามีคนออกปุ๊บหนึ่งคนอย่างเงี้ยถึงจะเข้าไปได้ เขาจะให้ต่อแถว ต่อแถวในการเข้าคิวในการเข้าซูเปอร์นะคะ เขาจะให้บางที่เนี่ยเขาให้เข้าแค่แบบ สิบ คนในการช้อปปิ้งหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ต่อหนึ่งครัวเรือนนี่ให้เข้าแค่หนึ่งคนนะคะ อย่างสมมติว่าใครมีพ่อแม่ลูก ลูกสองลูกสามเงี้ยไปห้างด้วยกันเนี่ยไปซูเปอร์ด้วยกันจะไปซื้อกับข้าวเนี่ยเข้าสี่คนไม่ได้นะคนต้องเข้าไปซื้อคนเดียวนะคะ แล้วก็อย่างนึง ต่อคิวใช่ไหมคะสองเมตรนะสองเมตรต้องยืนห่างกันอะต่อแถวสองเมตร แล้วก็เข้าไปเนี่ยเขาจะประกาศเลยนะว่าทุกคนคะต้องยืนห่างกันอย่างน้อยสองเมตรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไอจามโดนกันเดี๋ยวโดนติดเชื้อไวรัสนี่นั่นนู่นนะคะ แต่ทำไมเขาไม่คิดถึงว่า นะตอนที่แบบคนเข้าไปซื้อเนี่ยบางทีแบบเอ้ยเอื้อมไปหยิบไก่อย่างเงี้ยบางทีอาจจะไอโหโหโหไอนะคะแล้วแบบพวกฝอยพวกละอองเงี้ยมันกระเด็นไปติดไก่อย่างเงี้ยบางทีมันก็ติดในแพ็คที่เขาหยิบไปหรือว่ามันอาจจะกระจายไปอย่างอื่นแล้วคนอื่นอ่ะ เออไปหยิบอย่างเงี้ยเชื้อมันก็ยังอยู่เอาเอากลับบ้านติดกันไปอย่างเงี้ยเออก็มีนะทุกคน นะคะแล้วก็มีข่าวที่ออกมานะว่ามีคุณยายคนนึงเนี่ยออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะไม่เกินสองชั่วโมงเนี่ยออกไปซื้อของกลับมาเอาติดติดไวรัสตายเออนะแล้วก็มีอีกคนนึงเป็นแม่ลูกสองเหมือนกันนะไปแล้วไม่รู้ยังไงไปซื้อของแล้วเหมือนเชื้อมันเข้าทางตานะทุกคนแล้วก็ตายเหมือนกันนะ คือเนี่ยแหละเขาถึงได้บอกว่ารัฐบาลบอกว่าเฮ้ยอย่าออกไปข้างนอกโดยไม่จำเป็นนะคะ you must stay home นะ you must stay home นะเขาบอกแล้วนะก็นะก็ จุ๋มก็คิดว่าเออเขาก็เตือนก็บอกแล้วนะถ้ายังออกนี่ก็ไม่รู้จะว่าไงนะเหมือนเราแบบบางคนน่ะก็พยายามแล้วนะพยายามดูแลรักษาตัวเองนะคะทุกคนไอคนที่ติดโดยไม่ตั้งใจเนี่ยหนูจุ๋มก็เข้าใจนะแต่ไอคนที่ติดแบบเขาเรียกอะไรอะเออช่างมันติดติดก็ช่างเนี่ยฉันจะออกไปอะฉันไม่แคร์ไม่สนเออพวกเนี้ย ไม่สมควรให้ไปหาหมอนะให้มันนอนตายที่บ้านนะเพราะอะไรคือตอนนี้คนติดหมื่นกว่าแล้วแล้วคิดดูว่าหมอมันไม่ได้มีขนาดนั้นแล้วหมองานล้นมือหมอพยาบาลงานล้นมือ แล้วไม่ช่วยเขาอ่ะลดภาระเราไปเพิ่มภาระให้เขาด้วยไอ้คนพวกนี้มันต้องนอนตายที่บ้านเองนะนะคะก็นะไม่อยากจะไปเป็นภาระให้หมอนะก็พยายามดูแลรักษาตัวเองไม่ออกไปไหนอยู่บ้านเป็นไข้พยายามแบบว่านะกินยาอย่าให้แบบอย่าให้อุณหภูมิมันขึ้นพยายามดูแลรักษาตัวเองนะคะหนึ่ง
คะหนูจุ๋ม
เพราะว่าคนติดเชื้อเยอะเราไม่รู้ว่าเราจะได้รักษาเมื่อไหร่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบหมอพยาบาลเขาทำงานหนักมาก เราไม่อยากจะไปเพิ่มภาระให้เขา แล้วก็สามเนี่ยคือถ้าสมมติว่าตัวหนูจุ๋มติดนะคะ เขาส่งไปโรงพยาบาล คือหนูจุ๋มไม่สามารถบอกว่าจะเจอพี่ลิงได้ ไม่ไม่มีใครที่สามารถไปเยี่ยมเราได้ เราต้องนอนอยู่กับ ใครก็ไม่รู้ในโรงพยาบาลหลายร้อยคนหลายพันคน หรือว่าถ้าเผื่อหนักกว่านั้น ถ้าหนูจุ๋มอาจ จะแบบว่าตายขึ้นมาอย่างเงี้ย เออ ตายขึ้นมาก่อนกำหนดที่เราอยากจะตายอย่างเงี้ย เออ นะคะ พี่ลิงก็นะ คือทำอะไรไม่ได้ คือยืน ยืนดูเจ้าหน้าที่ฝังหนูจุ๋มอย่างเดียว พ่อแม่ก็ไม่ได้ล่ำลา คือไม่ได้อะไรสักอย่างนะคะ หนูจุ๋มคิดว่าเฮ้ย มัน มันไม่ได้อะ เราต้องดูแลตัวเองนะคะ นะคะ โอเคค่ะ หนูจุ๋มนะคะ ก็มาเล่านะคะ ประสบการณ์นะคะ การ lockdown นะคะ ใน ยู เค นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็นะหลายๆเรื่องทั่วไปนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าเหตุการณ์ Covid สิบเก้า ที่ ยู เค นะคะ ถ้าเผื่อเรื่องนี้นะคะ เป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ หนูจุ๋มก็ รบกวนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หนูจุ๋มด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก่อนจะลากันก็นะ หนูจุ๋มก็นะ ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาตัวเอง ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ห่างไกลโควิด ล้างมือ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ร้องเพลง Happy Birthday สองรอบนะคะ แล้วก็พกแอลกอฮอล์ไปด้วย เจลฉีดมันทุกที่เลยนะ ไม่ต้องไปแคร์คนอื่นป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าติดไม่ติดค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ดูแลตัวเองก่อนนะคะ หนูจุ๋มก็ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ